ไพ่สำหรับเฮียอะไรพวกนี้เผาทิ้งไม่ต้องมาเล่น
แม่กูยังกูจะโดนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
จัดไปพอสจัดไปก๊อตเร็ว
บอสบายเลยกู
นี่ตั้งแต่อืมอะไรอ่ะ
ๆอืมกินไปกินไปจะได้นอน
นี่ไม่สงสารกันเลยอ่ะ
อืมมึงแพ้หกสิบตาติดก็คือสิบตาติด
สบาย
นี่ธรรมดานะ คนไทยแม่งเป็นอย่างเงี้ย
นอนสบายเชื่อกูดิ
เขากินดี อ่าสบาย
อ้วกแล้วก็นอนสบายแล้ว
ไป โอ้เสียเวลาว่ะไอ้เหี้ย
แต่ถ้าจั่วมาเจอโจ๊กเกอร์อีกนะ
เสียเวลา
กูบวชในพวกเนี้ยจั่วมาเจอไม่ใช่
เออกินไป เสียเวลา เร็ว
แต่นี่ปังฉุบไหม
ไม่ยังไม่มึงแพ้แล้ว
ไม่เห็นหน่อย
มึงแพ้แล้วมึงแพ้แล้วกินไปเลย เร็วดิเขาบอกให้มันกินดิ
ไอ้มาอย่างงี้ได้ป่ะนี่มานี่ไอ้ก้อนมา
มันจบเกม
มานี่
นี่นี่
มันจบเกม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 แล้วไอสัตว์มันแดก
ไม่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 
เอ้ยเอามานี่เอามา
เออเนี่ยชัวร์ที่อะไรอย่างเงี้ย
หวยตายก่อนไอ้พอตายพอ
มึงคอยดูนะ ถ้ามีมันมีบุญที่จะแดกอ่ะ มันต้องได้แดกอยู่แล้ว
โอเคมึงวางเลย วางตรงวางวางเลยพอดวางเลยให้มันจับเรียงกันไปเลย วางเลย
ไอ้ก๊อตนี่นะ
วาง
ที่วางเลย
คนละครึ่งนะใครแพ้นี่คนละครึ่งไอ้ก๊อต
ถ้ามึงนะ ได้แต้มเยอะกว่ากูนะ กูแดกเอง
โอเค
เฮีย
เออมันต้องงั้นเดี๋ยวแล้ว
จับมือ เฉียบ
เอางี้ดีกว่า วางไพ่ใครจับโจ๊กเกอร์โดนกินวางเป็นวางเป็นต้องตั้ง
ไม่โอ้โห
วางตั้งไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยเลยจิบไล่ไปทีละคนไปเลย มาวางเลยไอ้ก๊อตวางไอ้พอวางเลย
ไม่ต้องพูด
กูอยากแดกเหมือนกันกูเจ็บคอกูหิวมากน้ำมากกว่าเนี่ย
เนี่ย เอาง่ายๆเลยบอกเด้งเลยสามคน
นี
ไม่ต้อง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 
่ มึงอ่ะ ได้แต้มเยอะกูนะ
บอกเด้งสามคน
วางไปในวางวางเลยใครโดนโจ๊กเกอร์กินวางแบบตรงกองกองแล้วไล่ไปหยิบวนไล่ไปเลย มาพอเอากูก่อนมา
นี่ ไปดิ
เอาดิ
อ้ากูแต่อย่างงี้สิวะไอ้สัสเอ้ย
ไอสัตว์ใบแรกเฉยไอ้หน้าหี มึงแกล้งมาเนี่ยไอ้สัตว์เอาคนละครึ่งเอาคนละครึ่งแหละ
บอ
รู้เรื่อง
ก็คนละครึ่งก็เพราะเขากินอยู่แล้ว อืม
ใครจะไปสับไพ่ให้ตัวเองโดน
โอ้ยคนละครึ่งเลยอ่ะ
ก็มึงแพ้ตาเกมที่แล้วไง
เออ ก็เล่นเหลือครึ่งก็เล่นอีกเกมหนึ่ง
เออมานี่มาเอ้ยเฮียมันเป็นไพ่บ้านมึง
ไม่ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกกู ก็กูสลับเอง
ไม่ได้เฮียบ้าบอ
เนี่ยกูสอ่ะย้ายไปเลย
มันเป็นไพ่บ้านมึงเนี่ย
ย้ายไปเลยย้ายไปแล้ว
เออเปิดเลยเปิดเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่หรอก
เปิดเลย
พ่อมึงตายสัตว์ก็ยังไม่แดกเลยเมื่อกี้
อีสัตว์โทรไม่รับเลยของพ่อ
ตัดบ้าตัดบ้า
ไม่ตามนะวางเลยผม
นี่เลย
กูอ่อนเอง
ผมเปิดก่อนเลยผมมา
เอา
จัดไปที่หิวอยู่
เอาดิ
ไม่
เอาคอสคอสไม่โดนว่ะ
เหี้ยอะไรแล้วเนี่ยโธ่กลัว
อืมไอสัตว์
ไม่ใช่กูหรอกไอสัตว์ไป
นี่โจมาอยู่นี่มันจะใช่อะไรอีกพี่
เอาเหรอไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์เฉยจัดไปก๊อตให้หมด
หมดเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยครึ่งอะแบ่งหารสามื
อ ม อย่าพูดมากหมดไปเลย อึบเดียว เร็ว
ไม่น่าครับนะอีก
หน้าโคตรเหี้ยเลยสัตว์แดกเราแค่นี้เฮ้ยหน้าโคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้ห้องโดว่างนะเว้ย